สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปาหยางนะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ใครเป็นเหมือนปาหยางมั่ง เพิ่งล้างรถออกไปส่งของสะอาดสะอาดแต่โดนฝนกลับมา <laughs> ถ้าเกิดโดนฝนรถเปียกๆขนาดนี้นะ เช็ดจ้า รีบเช็ดเลยจ้า <laughs> ไม่งั้นนะ ถ้าเกิดปล่อยให้มันแห้งนะ มันก็จะแบบ มันก็จะเป็นคราบๆอะ แต่ถ้าเกิดเราเช็ดเลย มันก็สะอาดอีกขึ้นอีกระดับหนึ่งอะนะ คือรีบเช็ดเลยจ้า ใครเป็นเหมือนกันมั่ง คน คนที่ไม่ได้ล้างรถเองไม่เข้าใจหรอกว่าการล้างรถแต่ละคันมันเหนื่อยขนาดไหน <laughs> สำหรับปลาอย่างแล้วก็เนี่ย ก็รีบเช็ดเลยจ้า ทั้งตู้ทั้งอะไร เอาแบบแค่พอแบบพอถึงอะ <laughs> สภาพองค์ทรงเครื่องก็เพิ่งจะกลับจากส่งของเลย เข้ารถมาจอดได้ รถเข้ามาจอดได้ก็แบบจัดเลยจ้า คือ อย่างน้อยก็ระดับหนึ่งอะเนอะ ก็แบบ อืม มันเห็นรถมันเลอะแล้วมันก็แบบส่งของไม่สบายใจไม่สนุกอะ แต่ถ้าเกิดรถสะอาดนี่นะ ส่งของลื่นปืดลื่นปืดลอย ไปอย่างชอบขับรถสะอาดสะอาดนะ แต่ว่าขี้เกียจล้าง แล้วก็ไม่ค่อยชอบไปคาแคร์เพราะว่าเปลือง <laughs> เปล่าหรอก ขี้เกียจออกไปรอ คือแบบถ้าเกิดออกไปเหมือน แต่ถ้าเกิดเป็นรถ รถส่วนตัวเงี้ย เราก็ออกไปโลตัส แล้วเราก็ไปจอดทิ้งไว้คาแคร์ แล้วเราก็ไปซื้อของงี้ถูกไหม แต่อันเนี้ยคือแบบมันไม่ได้เอาเข้าไป เพราะไม่เคยเอาเข้าโลตัสครั้งหนึ่งแล้วหลังคามันไปชนเสาบนหลังคาคือเป็นคานหลังคา เข้าไปครั้งแรกและครั้งเดียวเลยคือแบบลืมตัวว่าตัวเองขับรถตู้ทึบเข้าไป ตุ้ง หลังคาพังเลยค่ะ นี่เลยแถบด้านหน้าเลยยาว พังจ้ะ ต้องซ่อม เซ็งสุดแล้วก็ไม่คิดจะเอาไปอีกเลย เพราะกลัวลืมอีก <laughs> ก็เลยทำให้เนี่ย ล้างเองอะ รับสมัครเด็กล้างรถคนหนึ่งได้ปะ <laughs> อย่าเลย ล้างเองต่อไปเถอะปาหยาง อย่าไปวุ่นวายอะไรกับใครเขาเลย <laughs> ล้างเองขับเองสบายใจ ใช้เองก็ล้างเองจะให้ใครมาล้างได้ไง เอ้อ ปาหยางนี่ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ปาหยางขอบคุณค่ะ